ผู้ขาสิเว้าถึง กิมิซาดหรือว่าโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่บ่อนต่างๆในร่างกายของคนเฮาครับ หนอนเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากการบริโภคอาหารหวานคาว หลังจากที่ อายุคนเฮาได้ผ่านพ้นจากสร้างเจ้าเฮือนไปแล้วก็คืออายุสิอยู่ประมาณจัก 5-6 ปี เมื่อได้ บริโภคหรือว่ากินอาหาร เผ็ดฮ้อนหวานคาวเข้าไป ก็สิบังเกิดเป็นโตหนอนหรือว่ากิมิซาดถึง80จำพวกนำกัน เพิ่นเปรียบเทียบการเกิดของโตหนอนไว้จังซี่ครับ ว่า เปรียบเสมือนคือจังพรหมจารีอยู่เทิงสวงสวรรค์ ได้เสวยตั้งแต่ทิพย์วิมาน บ่ได้มีการปนเปื้อนสิ่งใดๆเข้าไป แต่ว่าเมื่อหากว่าพรหมจารีได้ลงมากินง่วนดิน ยังพื้นพิภพมนุษย์สาโลกเฮา ก็จึงเฮ็ดให้ เกิดม่านท้องขึ้น จังได้เกิดคนขึ้นมาในโลกนี้ ก็คือกันกับมนุษย์ที่มาถือกำเนิด ในครรภ์มารดา เมื่อหากว่าได้ตั้งปฏิสนธิประกอบด้วย ธาตุทั้งสี่ที่มีความสมบูรณ์พร้อม ก็จึงได้กำเนิดมาเป็นคน หากว่าเมื่อเกิดมาแล้ว อายุล่วงพ้นจากสร้างเจ้าเฮือนแล้ว ก็ได้มาบริโภคอาหารหวานคาวเข้าไปจึงเกิดหมู่หนอนขึ้น80จำพวกนำกันที่อาศัยลี้กินอยู่บ่อนต่างๆในร่างกายของคนเฮา ซึ่งสิมีอยู่บ่อนใดแด่ผู้ขาสิเล่าสู่ฟังครับ โตกิมิซาดหรือว่าหนอนที่ อาศัยลี้กินอยู่ในกระเพาะอาหารเก่ากระเพาะอาหารใหม่ นั่นสิมีอยู่7จำพวกครับ ก็คือกะตะจำพวกหนึ่งโอตากะจำพวกหนึ่ง คันทูปาจำพวกหนึ่ง ตานหิละจำพวกหนึ่ง สุจิมุขะจำพวกหนึ่ง ปวัตนันตุจำพวกหนึ่ง สุกตะจำพวกหนึ่งรวมเป็น7จำพวก กิมิซาโตหนอนที่ อาศัยลี้กิน อยู่ในสมองกระดูกมี2จำพวก คือยาวะจำพวกหนึ่ง โสภาจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในม้าม มีอยู่2จำพวก ก็คือกะตะจำพวกหนึ่ง ลาวัฏฐาจำพวกหนึ่ง กิมิซาตโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในหัวใจมีอยู่4จำพวก ก็คือทะนันตะจำพวกหนึ่ง มหาทนันตะจำพวกหนึ่ง โลหิตะจำพวกหนึ่ง มหาโลหิตะจำพวกหนึ่ง กิมิซาตหรือว่าโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่บอนต่างๆในร่างกายของคนเฮาครับ กิมิซาตโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในน้ำบีอยู่ในเสลดมีอยู่3จำพวกชื่อว่านิลกะจำพวกหนึ่งอุปวะจำพวกหนึ่งชื่อว่าลามุขะจำพวกหนึ่ง กิมิซาตโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในกระบอกตามีอยู่3จำพวก ชื่อว่ามานะจำพวกหนึ่งตะกาจำพวกหนึ่งชื่อนาวะจำพวกหนึ่ง กิมิซาตโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในน้ำหนองมีอยู่3จำพวก ชื่อว่ามัชชุจำพวกหนึ่งมุขะจำพวกหนึ่ง มิคละจำพวกหนึ่ง กิมิซาตโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในตับมีอยู่3จำพวก ชื่อว่าวรณะจำพวกหนึ่งตนะจำพวกหนึ่งสวระจำพวกหนึ่ง กิมิซาตโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในพุงมีอยู่6จำพวก ชื่อว่าอวิชชาจำพวกหนึ่ง อธิวิชาจำพวกหนึ่ง วัฏท่าจำพวกหนึ่งสิท่าจำพวกหนึ่ง ทัสหะจำพวกหนึ่ง มุนขะจำพวกหนึ่งกิมิซาโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในน้ำมันเหลวมีอยู่2จำพวก ชื่อพิมันชาจำพวกหนึ่งเล่มขะจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในทวารเบื้องต่ำมีอยู่3จำพวก ชื่อกิตท่าจำพวกหนึ่ง ชื่อพยะจำพวกหนึ่งชื่อปาลตะจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตหนอนที่อาศัยกินอยู่ในกลางลำโตมีอยู่4จำพวก ชื่อว่าโลหะมุขะจำพวกหนึ่ง ชื่อว่ามหาโลมุขะจำพวกหนึ่ง ชื่อมุนาจำพวกหนึ่ง ชื่อมหามุนาจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในปอดมีอยู่6จำพวก ชื่อเสตะจำพวกหนึ่งโลหิตะจำพวกหนึ่งจวการจำพวกหนึ่งศิวาจาจำพวกหนึ่งอัคคะจำพวกหนึ่งมหาอัคคะจำพวกหนึ่ง โตหนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อย มีอยู่6จำพวกชื่อว่าวละสิมหาจำพวกหนึ่ง ชื่อว่ามหาวรณตาจำพวกหนึ่ง ชื่อสิปปตาจำพวกหนึ่ง ชื่อมหาสิปปตาจำพวกหนึ่ง ชื่อสันตะอันตาจำพวกหนึ่ง ร่วมเป็น6จำพวกน้ำกัน กิมิซาโตนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในมันคนมีอยู่3จำพวก ซื่อสุทาชะจำพวกหนึ่ง ซื่อสิเนหชาจำพวกหนึ่ง ซื่อมหาสิเนหชาจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในเบื้องต่ำอโคทวาร ตลอดไปถึงสุดปลายเท้ามีอยู่5จำพวก ซื่อวิสันหาจำพวกหนึ่งศิวาละจำพวกหนึ่งเตสันตะจำพวกหนึ่งศิวาลาจำพวกหนึ่งมหาศิวาลาอีกจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในเกศานั้นมีอยู่2จำพวก ซื่อพลวาจำพวกหนึ่งมหาพลวาจำพวกหนึ่ง กิมิซาที่อาศัยลี้กินอยู่ในดังกินน้ำมูกมีอยู่3จำพวก ซื่อนาหาปตะจำพวกหนึ่งชลามุขะจำพวกหนึ่งสัตตมุขะจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในลีนมีอยู่3จำพวกชื่อว่ากาละจำพวกหนึ่งมุขขาจำพวกหนึ่งมันนะเประจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในใต้เล็บมือเล็บเท้ามีอยู่3จำพวก ชื่อเลหะจำพวกหนึ่งชื่อราคะจำพวกหนึ่งชื่ออวัณณะจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในเนื้อตามแถวเส้นเอ็นมีอยู่3จำพวก ชื่อกันนะจำพวกหนึ่ง รัชกะจำพวกหนึ่ง โลหิตะจำพวกหนึ่ง กิมิซาโตนอนที่อาศัยลี้กินอยู่ในข้อมีอยู่2จำพวก ชื่อลัมมหาจำพวกหนึ่งมหาลัมมหาจำพวกหนึ่ง อันว่ากิมิซาต80จำพวกนี้ อาศัยกินอยู่ภายในกายแห่งมนุษย์และสัตว์ทุกโตตนบ่ได้เว้น ขั้นกิมิซาตทั้งหลายเหล่านี้เจริญขึ้นเมื่อใดก็ย่อมสิกระทำการเบียดเบียนสัตว์และมนุษย์ให้บังเกิดโรคแปรปรวนเป็นประการต่างๆกัน